สวัสดีจ้าสวัสดีจ้ามาพอๆกับอ้อมๆคือเก่าแล้วเนาะค่ะเนาะมื้อนี้อากาศครึ้มแล้วนะจ๊ะหลังจากที่ซักพรมซักหยังไว้แล้ว แดดหายจ้ะก็เลยมานั่งกินอยู่ระเบียงนะคะได้ ต้มยำไก่นะต้มยำไก่มาฝากพี่ฝากน้องฝาก เอฟ ซี ทุกๆคนกินนำกันเนาะค่ะเนาะ อืมสีสันเป็นตาแซ่บป่ะจ้ะ เปรี้ยวเผ็ดสะใจนะคะ มาจ้ามาจ้าเฮามากินนำกันเด้อจ้าเด้ออุ้ยตอนใหญ่ๆนะคะให้พี่ให้น้องให้ เอฟ ซี ทุกคนเลยจ้า กินกับข้าวสวยจ้ามื้อนี้ กินข้าวสวยอันดับแรกเฮาต้องซดน้ำก่อนเด้ ฮ้อนเด้อจ้าฮ้อนมึงไอห่วยๆเด้อจ้า ข้าวกะฮ้อนต้มยำไก่กะฮ้อนเอาเข้าไป อืมคักอีหลี บรรยากาศเย็นๆ ที่ออมบ่ใส่เสื้อกันหนาว ก็เพราะว่าเฮามากินต้มยำไก่ฮ้อนๆจ้ะก็เลยบ่ใส่เมืองเด้อว่าสิหนาว สิหนาวหรือบ่หนาว อืม จ้ะ เดี๋ยวสิตักมาแข่งกันไว้ทางนี้เนาะ แม่บ่ค่อยเห็นปานใด อ้อมก็สิซดน้ำฝั่งนี้ ต้นหอม อืม อืม ยังติดบ่นะ อืม สุดยอดอีหลีจ้ะน้ำเนี่ย เปรี้ยวเผ็ดนิดหน่อย เปรี้ยว เผ็ดเค็มนิดหน่อย อันนี้ปีกไก่ อืมวางไว้ก่อนฮ้อน โอ้ สุดยอด เข้ากับบรรยากาศเย็นๆ อืม อืม ประเภทต้มยำนี่เนาะออมมักซดน้ำเลยจ้ะ ซดน้ำแล้วมีแห้งดี ยานดีดใส่ตา อันนี้เป็นไก่ตัวผู้เด้อจ้ะเด้อ เนื้อเขาสิเหนียวแหน่จังหน่อย เหมาะกับการใส่ มาเฮ็ดต้มยำ โอ้ยตักยากอะ อืมท้องก็ฮ้อง กินเข้าไปอยู่ยังฮ้องจอกๆอยู่ <laughs> ท้องยังหิวข้าว ช่วงนี้เป็นเวลาบ่ายแล้วเด้อจ้ะ ประมาณบ่าย เกือบบ่ายสอง อ้อมสิกินข้าวช่วงเวลานี้ค่ะเป็นส่วนมากเนาะ แต่เช้าๆก็บ่อยากข้าวเด้ นี่เอาแบบมีกระดูกให้แหนนำนี่จั่งแซ่บ อืม หอมเครื่องต้มยำข่าตะไคร้ใบมะกรูด ให้จ้าใบมะกรูด อย่าเพิ่งกัดกันเด้อแมวกับหมาข้างล่าง ได้ยินเสียงครางใส่กันแล้ว <laughs> เดี๋ยวพี่ยู่ สิคิดว่าคนตีนะ คลิปอ้อมบ่สิติดแดงเด้บัด <laughs> เฮ็ด YouTube นี่ก็ระวังยากยากจ้ะ เวลาเราออกมานอกสถานที่ บางทีนั่งกินกินอยู่บัดเสียงเพลง รถยนต์เขาแล่นผ่านมาเนาะ โอ้ยเว้ากันดัง นั่นนั่นนั่นแมว เริ่มขึ้นละ ไว้เนาะ จักคนจักแมว <laughs> แตกสวดสวด <laughs> บ่รู้ว่าในคลิปสิได้ยินบ่แต่ว่าอ้อมได้ยินชัดเจน อืมแบบ เอาฝ้าวให้กันแมว เออ โอ้ยเนาะ ไปให้แมวก่อนซะบ่ ได้ยินบ่จ๊ะ อืมสดน้ำรองคอ สุดยอด อืม ข้าวหมดเป็นที่เรียบร้อย แล้วเราก็รู้สึกอิ่ม <laughs> ขออนุญาตดื่มน้ำแป๊บนึงจ้ะ น้ำเอามาตั้งไว้ข้างนอกว่าแม่นแช่ตู้เย็นจะเย็นเย็นขอเวลาแป๊บหนึ่งนะคะ กลับมาแล้วจ้า มื้อนี้กะ พา เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะมากิน ต้มยำไก่ตัวผู้นะคะ แซ่บแซ่บมากแล้วก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะข้าวก็หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวอ้อมก็สิต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะเนาะสิบกว่านาทีแล้วนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์นะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกเลยนะคะ ที่เขามารับชมผู้ใดเขามาใหม่กะฝากกดติดตามให้นำในเด้อจ้าเด้อขันแชร์ได้ก็ขอขอบคุณหลายๆจ้าขอขอให้ทุกคนนะคะ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะบ่เจ็บบ่จนเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนนะคะ พบพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปกับอ้อมๆนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีจ้า